Welcome to Wild Rift.
เอาแล้วนะมึง
เออ
จงสู้
อะไรกู
Hut,
ไป
two, three, four.
แล้วเดินตัวเตี้ยแบบสองคนข้างล่าง
เออ เราเป็นเผ่าเราเป็น
มาหน้าไถกำแพง
Minions have spawned.
เผ่าพันธุ์เดียวกันนะมึงอ่ะเอากูไถ่ฝั่งนี้แหละอืม
เอาไถไถอ๋อมันมีหลุมมีหลุม
อื มมีหลุมมีหลุม อื
อยากไถอะแต่มีหลุม
ม จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมนี่อ้าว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 โดนโดนโดน
ยังไม่โดน อันนี้คืออัดป่ะ
อย่าพูดสิมันไม่เป็นธรรมชาติเลยอ่ะ
โอ้
I'll scout ahead.
ยมันไม่เป็นธรรมชาติตั้งแต่
Never
อุ๊ย
แรกแล้ว
underestimate the power of the South Pole.
อีถูกมึงพีชีพไปทำคอนเทนต์หน่อยไป
พีห่าเลย อย่าแค่นี้กูก็พีชีพมาเยอะแล้ว อย่าทำร้ายกูเลย
<laughs> ทำคอนเทนต์ ง่ายเนี่ยเพื่อนจะตั้งชื่อ
Size doesn't mean everything.
อีนี่ก็
ว่า เพื่อนแจก
ยิงเก่งอีห่ายิงเก่งมึงเป็นนักยิงโอลิมปิกไง
อ่ะแน่นอนจ้าได้
That's gotta sting.
รั่ว
เหรียญทองมีเหรียญละ
มันนี่นะ
โอ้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 
โดนแล้วหนึ่งดอก เอาเอาเสกผิดเลย
โอ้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 อยู่ไกลๆอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆอย่าห่วง ห่วง
I'll scout ahead.
นี่นี่ เออ
เอออ้าวโดนเลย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 เอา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 ตาบอดเอา
รับทุกเม็ด ไม่ มาขยับที่กูจ้าไอ้
Armed and ready.
ตาบอด
หน้าผี
<laughs>
ไอ้คนหน้าผี
เอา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 ตันตันตันเอาตันตันเอาเจ็บเจ็บเจ็บพลังดวงดาวเจ็บ
นี่ ว่า ตายนะตายนะ เอากิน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 เลือดกินเลือด
Size doesn't mean everything.
เจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกินโอ้ยเจ็บ้ไปทั้งหัวใจ
โอ ยสาวเก่งอีเหี้ยอีพวกพัสดี
Yes, sir.
อ้าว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 มีพลังมีพลังโอ้โอ้โอ้ชุดแต่งงานเจ็บปวดชุดแต่งงานเจ็บปวด
Reporting in.
กระเทยรอสู่ด้วย
เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน
ดีนะ
First
อุ้
เนี่ยที่มี
blood.
ยเฟิร์ดบัตรก็มานะเฟิร์ดบัตร
Enemy slain.
อร่อยเยี่ยมเฮ้ยมาปักวอต่อหน้าต่อตาเหนียว
นี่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 
ปักเนี่ย ไอ้ควาย
Two, three, four.
นี่ นี่นี่ โอ้ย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 
That's gotta sting.
Enemy slain.
รับทุกเม็ด
ใจเย็นดิอย่าดิอย่าเป็นคนเสียสละ เดี๋ยวตายนะ
พีชีพค่ะพีชีพ
Reporting in.
โอ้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 
โอ้
เดินช้าเลยโอ้โอ้โอ้เดินช้า
อีห่า
Armed and ready.
นี่นี่นี่ต่อต่อต่อ
หนักเอ้ยนี่แน่
เฮ้ยทำไมมันทำไมมันไอ้นี่กันจังเลยวะ
ทำไมมานามันคงทนกันจังวะไอ้พวกหน้า
เออใช่ไหม
Two, three, four.
ทำไมมีความรู้สึกเหมือนแบบใช้มานานเรื่อยๆเลยอะแล้วแบบ ไม่ไม่กลับด้วยเอากลับกลับ
ไอ้พวกหน้าเป็ด
กลับหนึ่งแล้วกลับ ไปเติม
That's gotta
หน้า
เลือดแล้วหนึ่ง
sting.
หมานี่แน่เอาไม่โดนอีก อุ้ยอุ้ยไม่กลับก็กลับเอ้ยทำไมเพื่อนมึงเหลือเยอะอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชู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  ชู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  เดินเดินเดินกลับแล้ว
กลับไปก่อนเลยเดี๋ยวเคลียร์คีย์ตรงนี้ก่อนแล้วไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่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  นี่เห็ดกูมาแล้วเห็ดกูมาแล้วเห็ดกูมาแล้ว หนึ่ง
Top turret is under attack.
เอ้ ยเหี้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 ยมานาหมดมานาหมด
โอ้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 กลับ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 แล้วจริงของจริงของจริงไม่อิงนิยายกลับแล้วจ้า
กลับกลับ
Let's go
Enemy slain.
โอ้ยเลือดน้อยเลย
เฮ้ย
ชอบ
เครียด
Reporting in.
เล่น
เป็นเครียด ไป
เออยังไม่ได้ออกอะไรอยู่เลย
เหลือเพิ่งสามนาทีเองใจเย็นจะออกอะไรเยอะแยะ
Killing spree.
ไม่มีของให้ออกอ่ะเพราะว่าไม่มีเงิน
ขอ ขอสร้าง safe zone ตัวเองก่อนนะเป็นคนที่ชอบแบบ
Size doesn't mean everything.
พวก safe zone
Yes, sir.
ไปเลยใครเขาทำอะไรหล่นตรงนี้วะเนี่ย
นี่ไง
Retreat from the enemy champion.
ใครเขาทำลูกหล่นตรงนี้ถามก่อน
ไม่ได้ทำลูก หล่นจะวาง
Middle turret is under attack.
ลูกค่ะวางลูก
ออกวางไว้เหรอ
Reporting in.
เออสิ
มันคืออะไรอ่ะ
ไอเห็ดระเบิดไง
เอ้า อ๋อใครเดินเข้ามาเหยียบก็
เออใช่
เสร็จ
Middle turret is under attack.
ใครเดินเข้ามาเหยียบก็ อู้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 อีชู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  ชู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 
นี่ไงกูเตะให้มึงตัวใหญ่แล้วเนี่ยไปเอามันเฮ้ยอีนั่นมันยังไม่กลับอ๋อดีดีไม่กลับบ้าน
I'll scout ahead.
โอ้ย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 
ดีดีไม่กลับบ้านเดี๋ยวโดนจ่อ
โอ้
Slain.
ยิง
ยโอ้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 ยอีชูมึง
You have been slain.
มึงเลือดมึงเต็มมึงเหี้ยทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
เลือดเต็มเหี้ยอะไร
โอ้โห
ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยกูจะให้กูทำยังไง
อย่างนี้ไม่เรียกว่าเลือดเต็มเนี่ยเรียกว่าไงคะ
กูก็ยืนอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยกูยังไม่ได้หนีไปไหนเลยเนี่ยคุณ
ไปเลย ไปเลยไม่เข้าหน้าให้แล้วยืนหลังแล้ว
Killing spree. Bottom turret is under attack.
สู้เลย
นั่นอ่ะหนีออกไป ออกไป
โหเดินช้าเดินช้าเหลือเกิน
เดินช้าเลยเนี่ยเดินช้าเลยเอาจะกลับบ้านจะกลับบ้านไม่ให้กลับไม่เอาไม่โดน อีกไม่โดน
I'll scout ahead.
Attack this champion.
ไม่ให้กลับไม่ให้กลับ เอื้อ
On my way.
เอื้อโดนจ่อยยิง
That's gotta sting.
ทำไมโดนตลอด
จะมานะ
ไม่กูไม่ขึ้นหน้าให้แล้วกูอยู่หลัง <laughs> กูอยู่หลัง บุคคลผู้อยู่หลังในตำนาน
ขวาจะ เอาเอาว่าจะเสกให้แล้ว
Attack this champion.
ไปเล ย
Top turret is under attack this champion.
อุ๊ย ได้ของแล้วอะซื้อของก่อนนะชิ้นหนึ่งอุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิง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 
ไปเลยไปซื้อเลย เอาไปกลับอีกไม่กลับเหรอ
ลิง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 
อีมอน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 มึงมีปะเนี่ยมึงมีปะเนี่ย
มีอะไรอะ
Your team has slain the dragon.
มีมีมีวอร์ดไหมมีวอร์ดไหมมัน ซ่อนมัน ซ่อนอยู่ในนี้กูเห็น
Top turret is under attack.
ไม่มีจ้าไม่มีวอร์ดจ้าวอร์ดใช้ไปแล้วจ้า
นี่ไง
อ๋ออ๋อมีคนเปิดมีคนเปิด มีคนเปิด
Top turret is under attack.
มีคนอยากเห็นลูกกู
First turret destroyed.
เอา เอารีบกลับไปเอาของแล้วรีบมานะ
จ้ะไปแล้วจ้ะ
Two, three, four.
ให้ชบระหม
มานะหมด หมดแบบเกลี้ยงๆโอ๊ย มานะอุ้ยกระเทยมาแล้วกลับแล้วนะคะ
ไปเถอะไปไหนก็ไป
Reporting in.
อุ้ยทำไมไล่เพื่อนแบบ เนี้ย
That's gotta sting.
อื มอืมอืม
อยากซื้อของแต่ไม่มีเงิน
โอ้โหเกือบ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 โดน
Unstoppable.
Two, three, four.
เอาดีเอาดีลูกกูเต็ม
Armed and ready.
อ๋อ ต้องใส่รองเท้า
Ally slain.
เดี๋ยววิ่งตามเพื่อนไม่ทันเพื่อนแม่งก็เสลอวิ่งเร็วกันเหลือเกิน
Shut down.
อุ้ยคุณ
อะไร
โดนตีเหรอ
Swiftly.
ไหวปะเนี่ย
ว้าว ว้าวยัง
Yes, sir.
เอา
หูตาไวอยู่
วิ่งไปไหนกันนะเดี๋ยวดิจะเออของกูยิงเออ
Ally slain.
เอาดีเอาดีเอาดี
Size doesn't mean everything.
เอาดีเอาดีเอาดี
On my way.
เอาดิเอาดิ มึงกระตุกหนอกทรงนวลกระเทย ให้มันรู้ซะบ้าง นี่เดี๋ยวกูล่อมาเดี๋ยวกูล่อมาอยู่ในนั้นแหละ นี่นี่นี่
มันเห็นจริงค่ะมันเห็นจริงค่ะมันเห็นจริงค่ะ
เห็นไหม เลย
Attack the Rift Herald.
มันเห็นจริงค่ะ โอ้โหยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไม ยังทน
Your team has slain the Rift Herald.
โอ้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 เกือบโดนเตะ
อย่าเข้ามา
Size doesn't mean everything.
ตายแล้วนะตายแล้วนะ
เออเออเอออุ้ยมันจะตายแล้วมึงมันจะตายแล้ว
มันก็ใกล้จะตาย ใช่มันก็ใกล้จะตายมึงดูเลือดกูด้วยมึงหันหัน หลังดูข้างเลือด
Yes, sir.
เอ้ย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 มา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 โดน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 ไอ้เหี้ยไม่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 
Dominating.
ไปแล้ว
ไม่รอดมึงมึงเพื่อนแม่งมึงจะมาไฟอะไรตอนนี้เนี่ยมึงจะตายแล้วเนี่ยไม่
Ally slain.
รู้ตัวเหรอ
Enemy slain.
เอา เอาเอา เอาเอา
Enemy turret destroyed.
ขอกลับบ้านเติมเลือดก่อนนะคะ โอ้โหเลือดเหลือได้กว่าบาทเท่านี้
ไอ้เหี้ยไอ้เฮ้ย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 
กำลังวิ่ง
ไม่ไหวแล้วอะ
อุ้ยลอยช้าลอยช้า
ไม่ไหวจริงๆอะไม่ไหวแบบไม่ไหวเลยอะ คือ
ขนาดใส่รองเท้าเนี่ยเฮ้ยมันเอาป้อมแวอ่ะอีหน้า หมี
หน้าหมี
Enemy turret destroyed.
หน้าดำ
Size doesn't mean everything.
หน้าหมีก็มา
อีหน้า ดำออกไป
Bottom turret is under attack.
มันเป็นแค่คีปเนี่ยมันจะตีบ้านกูได้ไงไป ไปเลยนี่แน่นี่แน่ปักตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันซ่อนโดนัทโดนัทกระจุยกระจายไปหมด
ยอมใจที่สุด
Hut, two, three, four.
ฮัททูทรีโฟฮัททูทรีโฟ
คีปเราทำไมมันเดินช้าจังวะ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
Armed and ready.
เอา
สองหนึ่งสองหนึ่งสอง
เอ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 
เอื้อ รับแบบเม็ด
เอ๊ะอย่ามาเดินตามสิเดินตามทำไมอุตส่าห์ เดินหนี
Size doesn't mean everything.
ไปยืนคนละที่จากกูเลยไปที่นี่เนี่ยแบบว่ากลัวกลัวเพื่อนไม่โดนต้องรีบตามเพื่อนมาด้วย
นี่นี่นี่ป่ามาแล้วป่ามาแล้ว
งงใจ รอรอรอมารอมารอมา
ล่อมันล่อมัน ฮัลโหลเหลอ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 
Hut,
เอาป่ามันวิ่ง
two, three, four.
หนีกูเฉยป่าป่า
กูโดนแล้วนะกูโดนแล้วนะ
Ally slain.
โดนแล้วน
นี่ไงนี่
Shut
ะ
ไงนี่ไง
down.
ป่ามา
อ่ะเก็บเก็บ เก็บสองเก็บสองเม็ดอ่ะ
Middle turret is under attack.
เอื้อตาย
Armed and ready.
กูตาย
เอา
อ่ะมันจะ
You have been slain.
ไอเนี้ยมึง เอ้ย
You have slain an enemy.
ได้เว้ยได้เว้ยอ้าวอีชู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 โอ้โห
วิ่งกลับบ้าน
มึงนี่มันเป็นเพื่อนยังไงเนี่ยเพื่อนทิ้งเพื่อนของจริงเลย
เพื่อนทิ้งเพื่อนอะไรเดินหลังกู
ตายแล้วจ้ะ
กูเคลียร์คีปให้อยู่เนี่ย
ไม่ทันละไม่ได้ไม่มีคุณค่าใดๆเกิดขึ้นละ
Bottom turret is under
เอ้ย
นั่นไง
attack.
มึงมึงป้อมแตก
Reporting in.
อีมอสอีมอสป้อมแตก
ใช่จ้ะป้อมแตกจ้ะ
มึงมึงกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนไอ้เชี่ย
อีกแล้วเหรอ
เออ
Yes, sir. Size doesn't mean everything.
เฮ้ย
อืมมังกือเหรอ
เอาจริงเหรอเอาจริงๆเหรอ
แต่ว่าเซฟแต่ว่าอีตัวหน้าผีหนังหมาอยู่ข้างล่างนะ
Your team has slain the dragon.
อ๋อหน้าเดี๋ยวนะหน้า
ได้ละเก่งจัง
Swiftly!
ผีหนังหมาคืออะไรอ่ะ
That's gotta sting.
อีหน้าผีตาแดงๆอ่ะ
Enemy slain.
มึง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 อ๋อ
Top turret is under attack.
ใช่ไหม โอ๊ยใครอะใครอะเออตีมันตีมันนั่นแหละ
Enemy slain.
โอ
เก่งมากค่ะเพื่อน
้ย
I'll scout ahead.
เอาเลยค่ะ
ปวดหัวใจเหลือเกิน
ตามมาตามมาชี้ตามมา
Armed and ready.
โอ้ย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 
อุ้ยก่อนรับปอมเลยมอสกลับบ้านไปเลย
ไม่ไหวแล้ว
อีหน้าหนังหมาเอื้อ
โอ้ย
Size doesn't mean everything.
นี่แน่ตบ
ไปนู่นเลยอุ้ยไม่น่ารอดนะไม่
Attack the Rift Herald.
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
น่ารอดนะคุณคุณไม่น่ารอดอ่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันไม่รอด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 
กลับสิเอา
Enemy killing spree.
นั่นนั่น
ไม่ได้ไม่ได้วิ่งไปวิ่งไปเมื่อกี้นี้ตายแน่เพราะอีรักมันใช้อันติอีมอสจัดการมันเลย
แหละ โอ้จัดการอะไรล่ะจัดการอะไรล่ะดูสิ
จัดการมันจัดการมัน
That's gotta sting.
มาสองตัวไม่ไหวอ่ะ
จัด เออดิ
Danger.
ลูกกูยังไม่ได้เลยน่ะ
Danger.
โอ้ยเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อนกูเก็บตังค์ซื้อกระทาม่วงก่อนกระทาม่วง
I'll scout ahead.
อืม
ราคาเท่าไหร่ดูหน่อยสามพันมีตังค์เท่าไหร่หนึ่ง
Yes, sir.
อันนี้จะไปชะนีมาแล้วค่ะกระเทยนี่ไงอูคงมันไปตามนู้นเนี่ย
One, two, three, four.
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะโอ้ อยู่ไหนนะ
You have slain an enemy.
อุ้ยทำไมเก่งอ่ะกระเทย
ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเป็นคำชมที่ไม่รู้สึกภูมิใจเลยค่ะ
Armed and ready.
Enemy rampage.
อ้าวอูคงตายเฉย
นั่นไงหิวไงคนของคนหิว ผลของคนหิวคืออะไร
Size doesn't mean everything.
เอา อ่ะมึงมายืนใกล้กูกลับก่อนกลับก่อน
Enemy turret destroyed.
ไปแล้ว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 
เอาเอาเอา โอ้ยโดนเจออีโอ้ยโดน
Enemy is unstoppable.
That's gotta sting.
โอ้ไม่รอดเหมือน กัน
Enemy double kill. Enemy is dominating.
ไม่รอดเลยอ่ะ
ใช่ตายไปสองแล้วเนี่ย
โอ้ยอีกนิดเดียวมันจะตายแล้วว่าโหลูกก
ก็เออไงก็มันไมู่มีใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยเจ็บไปทางหัวใจไปเลยไปเลยไปเลย
ดีแล้ว
เดี๋ยวออกสโลว์หน่อยดิ
กลับบ้านนะเลื่อนมันเยอะมันนิดเดียวนี่เดียวมัน
Turret lost.
ตึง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 นานเอา
Ally slain.
งานไง
เอานานเอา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 นาน
Enemy slain. Enemy double kill.
I'll scout ahead.
Ally slain.
ไปค่ะ
ไป ไป
ไปเลยฉันจะไปยืนอยู่ข้างหลังคุณนี่แหละ
ไป ไป
Armed and ready.
ตะเกียกตะกายตะเกียกตะกาย
Enemy is godlike.
เอาพูดนะอีมอนี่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 
Size doesn't mean everything.
วางลูกเยอะๆลูกกูมา
That's gotta sting.
ลูกกูมา
คุณลองขึ้นกัน
Bottom turret is under attack.
คุณจะยอมแพ้ทำไม เราแค่เล่นแบบ
I'll scout ahead.
เรื่องอะไรมาวะ
Yes, sir.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ก็คือแบบเอาละเอา
Swiftly! That's gotta sting.
Top turret is under attack. You have slain an enemy.
เออเออ
Enemy is legendary. Ally slain.
โอ้โอ้โอ้ย
Enemy double kill.
เอิม เอิม
Double kill.
ว่า
Enemy killing spree.
เอิม
You have slain an enemy.
คุณจ๊ะ
ถาม จริง
Middle turret is under attack.
ลิง ทำอะไรอยู่จ๊ะลิง
Shut down.
คุณลิงคุณทำอะไรจ๊ะขอฟาร์มขอฟาร์มฟาร์มไปที่
Enemy slain. Double kill.
ไปจ้ะ ไปเลย
Enemy slain.
ลิงตาย
Shut down.
ตาย
Triple kill.
ลิงตายแล้วเหรอ
Killing spree.
ยังลิงยังไม่ตาย
เป็นคนจริงว่ะ
Eight.
นี่เนี่ย
โฮ้ย
เออ
คนจริงว่ะให้หัวใจให้ถูกใจหน่อย
ทำไมอะทำไมลิงเก่งเป็นกูเนี่ยตายไปตั้งแต่ชาติที่แล้ว
น่าดิ
ยังไม่เกิดเลยป่ะเนี่ย
ไป
I'll scout ahead.
Engage.
เขาโจมตีโจมตีอะไร
Engage.
โจมตีมังกือเอ๊ะทำไมตัวเตี้ยสามตัวอยู่ด้วยกัน
โอเคเข้ากลางใช่ไหม เขาปักหวังกันนะคะทุกคนกลัวกลัวบอกตรงๆว่ากลัว
Yes, sir.
เออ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 
Ally slain.
เฮ้ย
Your team has
อะไร
มึงหมวกกันน็อก
slain the dragon.
อะไรอะคืออะไรอะ
อีบอสเลนกลางอะอีรักมันยิงทีเดียวเลือดกูหมดหลอดเลยอะ
อะไรอะ จริงเหรอตายเอาตายเหรอ
จริง
วายอะไรครับเนี่ย
เลย
อะไรของคุณครับเนี่ย
มึงเลือดหมดหลอดเลยจริงๆหมดแบบหมดเลยอะ
อะไรของคุณครับเนี่ย
มึงอันติมันครั้งนี้แบบแรงมาก
ออกของกัน
แรงแบบ
กันเวทดิ
แรงแบบอีหน้าหนังหมี
โอ้สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น
Danger.
ห้าเปอร์เซ็นต์ กลับบ้านแป๊บ
I'll scout ahead.
แอบไปสี่เลยเด้อรู้ยัง
ไป
Armed and ready.
ไปวางกับดัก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 มาจากรูไหนโดนหมด
Ally slain.
วางกับดัก
Size doesn't mean everything.
ทำไมทำไมเห็ดคุณคูโดคูดาวช้าจังเลยวะโอ้ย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 
ก่อน
Enemy turret destroyed.
คุณจ๋าคุณจ๋าเขาแบบ
Rampage. Ally slain.
คุณคุณ
ไป
Shut
คุณ
ไหนดีเนี่ย
down.
ไม่รู้อะไปล่างไหม
มึง
โอ้ยแต่มันสู้กับไอ้นั่นไม่ไหวแน่เลย
มึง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 มันมามันมามันมาอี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 เซตนั่นมันมา
Retreat from the enemy champion.
That's gotta sting.
อีเชี่ยนี่เก็บหมดไม่แบ่งกูเลย
Top turret is under attack.
มึงมึงมานาเยอะอะ
Turret lost.
มึงเพื่อนโดนล่าก
Bottom turret is under attack. Turret lost.
ทำไมอะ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 
ไปกูเสกให้มึงตัวใหญ่แล้วนะไป
Armed and ready.
เออ
Enemy killing spree.
เพื่อน เพื่อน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 ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเต็มเลย
Inhibitor turret is under attack.
Reporting in.
แป๊บ แป๊บ แปบแปบนะแปบนะ
Enemy slain.
แปบนะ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  แปบนะ
You have slain an enemy. Shut down.
แปบนะ
Attack Baron.
I'll scout ahead.
เป็นมึงอ่ะ
Attack Baron.
หมายถึงใครอ่ะ
มึงอ่ะมึงอ่ะเห็นเลือดมึงเหลือน้อยไงอ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะคุณมั่วจ้ะ
ไม่มันตัวเตี้ยเตี้ยเหมือนกันกูก็นึกว่ามึง
คุณจ้ะฉันเล่นเป็น teemo นะจ้ะคุณนี่จำสับสน
มึงมึงเขารวมกันอยู่เลนกลาง
Middle turret is under attack.
เอาไปเอาไปเอากราบกราบกราบ
Turret lost.
ส่งสัญญาณบอกเพื่อนรอรอรอเป็นไหม
ไม่ลงไม่รอกันสักคำ
เออเดี๋ยวไปรวมกลางนะขออนุญาต
รวมเลย
Swiftly! That's gotta sting.
เอาดีเอาดีเอาดี
โอ๊ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้กดแกะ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 เต็มที่เลยจ้ะ
Yes, sir.
ขอแย่งฟาร์มหน่อยได้ไหมอ่ะ
Danger.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมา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 
Danger.
ใช่มาอยู่ล่าง
ตรงกลางตรงกลาง
Armed and ready.
เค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 
Hut, two, three, four.
อุ้ยอีเชี่ยเพื่อนแม่งวิ่งเร็วชิบหายวิ่งไม่รอกูเลยวิ่งอ้อมโลกอะกูก็ตามนะกูกลัว
Yes, sir. I'll scout ahead.
มึงกูจะตายไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะปักหวอดให้เอาอีหน้าหมีเนี่ย
Hut, two, three, four.
โอ้ยไม่น่ารอดนะเจ้า
Armed and ready.
อ้าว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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสกอตติสฮัลโหล
Enemy slain.
ฮัลโหลสกอตติสไหว บอ
You are on a killing spree.
ไม่ไหวบอกไหวบ่ได้เด้อมึงมันล่อมันล่อมึงมันล่อมันล่อ
Danger. Enemy slain.
I'll scout ahead.
มึงมึงเลนล่างเลนล่างเลนล่าง
Enemy slain.
ใช่ก็มันล่อไง
Engage.
That's gotta sting.
Inhibitor turret is under attack.
รอไม่ทันจ้ะ
Turret lost.
ดีนะหันกลับมาเห็นนะไม่งั้นนะ
ไม่งั้นป้อมพ่อแตกแล้วเนี่ย
เออดีแล้วคือเร็ว มากอะ
Reporting in.
Engage. Engage.
มันแยกกันไป
Attack the Elder Dragon.
เอามังกรอีกเหรอ
Yes, sir.
ไหวเหรอทำจริง
ไม่น่าไหวนะ แต่ได้อยู่แหละ เพราะว่ามันตายไปสี่แล้วอะ
Size doesn't mean everything. Armed and ready.
Your team has slain the Elder Dragon.
โอเค
Attack Baron.
Hut,
ไปเลยไป เลยไปเล
two, three, four.
ย โอ้ยตึงนี่ขนาดเล่นธรรมดาเนี่ย
อืมโอ้ยตึงเป็นหน้าเลย
Reporting in.
มันอยู่ล่างกันอะ
อยู่ล่างกันเหรอ
อืม อุ๊ยเราได้เราได้มังกรตั้งสี่ถ้าเราแพ้นะโหมันไม่ใช่แล้วป่ะกูว่า
ยังได้แต่ได้มังกรก็ใช่ว่าแต่ว่ามันตีแรงมากเลยนะเนี่ย
Mean everything.
ตีแรงมาก
Rampage.
โอ้ยเนี่ยที่มันพูดแรงวิ่งวิ่งวิ่ง
Reporting in.
Enemy slain.
โอ้ยกูโดน
You are
ได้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 เอ
Unstoppable.
อ นี่แหละ
Enemy slain.
นี่แหละ ถึงเวลาแล้ว
armed and ready.
ดันมาดันดันดัน
Eight.
เวลาที่แท้จริง
I'll scout ahead.
คีบอยู่ไหนคีบเร็ว้
เฮ ย
คีบเร็ว
หิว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 
วิ่งตาม คีบ
หิวหิว
Enemy turret destroyed.
เร็วเร็วเร็วคีบคีบอยู่ไหนคีบอยู่ไหน
โอ้โอ้โอ้พ่อตีพ่อตี ไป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 จบจบจบ โอ
Enemy turret destroyed.
คีบ้คีบ
ยสักที
คีบ
That's gotta sting.
เอาป้อมค่ะเอาป้อม
เออโอ้
เออ
ยนึกว่าจะแพ้
Victory!
เหนื่อย
จะบอกว่าเพื่อน
ตั้งใจตั้งใจเล่นกับตั้งใจเรียนค่ะ
อืมจะบอกว่าเพื่อน
ตอนเรียนตั้งใจได้ทำได้สักครึ่งหนึ่งไหมคะ
ไม่ค่ะแล้ว
เพื่อนแม่งโคตรแบก
เออเพื่อนแม่งแบกของจริงนะตาเนี่ยอีอะไรเนี่ยเฟกเฟกเฟกชี่เฟกชี่อะไรเนี่ยให้ใจค่ะ
โคตรจะแบก กุชชี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอคนที่เล่นไปแทงอ่ะ
อ๋อโควิโชเนี่ยเหรอ
อ่าเขาอ่านว่าโควิโชเหรอ
ไม่รู้อะ